สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้มาคนเดียวนะ วันนี้มาเล่นกับเกม Need for Speed Heat กัน คือผมไปเจอ mod drift นะครับผมก็เลยอยากลองเล่น อันนี้เป็น mod รู้สึกจะนานแล้วนะ แต่เขาเพิ่งอัปเดตเป็นเวอร์ชัน3 ก็เลยลองเอามาเล่นดู เขาบอกว่าถ้าจะแต่งรถให้มัน drift ได้สวยๆ ดีๆ เนี่ย เขาบอกว่าให้ใช้ของสีม่วงเป็น showcase ทั้งหมดเลย อันนี้เผื่อใครแบบอยากไปลองเล่นนะครับ เขาบอกมาให้ใช้สีม่วงนะ ส่วนยางล้อเนี่ยน่าจะเป็นสีม่วงนะครับ เขาบอกให้ใช้สีม่วงให้หมด เป็น showcase ให้หมดด้วย ไอ้พวก track หรือว่า drift เนี่ย เขาบอกว่ามันไม่ค่อยดี มา เดี๋ยวเรามาลองเล่นดู เดี๋ยวเราไปลองที่มันเห็นได้ชัดก่อนแล้วกันก็ตอนกลางวัน คือปรับเป็นเกียร์ manual เหมือน Need for Speed Unbound จริงๆมันก็ mod เจ้าเดียวกับ Need for Speed Unbound นะครับ เดี๋ยวมาลองมาดู เฮ้ย ใช้ได้อยู่ ไปลอง drift เอาแต้มตรงนี้กัน ถ้าเกียร์ manual น่าจะ drift ง่ายกว่าเกียร์ออโต้นะ เพราะว่าคันเร่งมันจะค้างตลอดเวลา คือความเร็วมันล็อกอะล็อก speed ไว้ ไม่รู้ว่าถ้าเล่นออโต้มันจะเป็นยังไงนะ เพราะว่าตอนที่ผมเล่น Unbound เนี่ยจำความได้ก็คือถ้าออโต้เนี่ยมันปลิ้นนะครับ โอ้เนี่ยปลิ้นแบบเนี้ย นี่ขนาดแบบว่า manual นะเนี่ย มันความรู้สึกมันคล้ายๆ Unbound นะ แต่แตกต่างกันนิดนึง Unbound รู้สึกว่าจะเล่นง่ายกว่า ส่วนตัว เฮ้ย ใช้ได้อยู่ ได้3ดาวด้วย ผมว่าเราไปพื้นที่ที่มันมีทางเลี้ยวทางโค้งเยอะๆดีกว่า แต่ละเกียร์การ drift ก็ไม่เหมือนกันนะครับ ถ้าเกียร์3เนี่ยรู้สึกว่าจะดีกว่าสำหรับผมนะ เกียร์4ก็เล่นได้นะ แต่รู้สึกมันจะแรงไปหน่อย ประมาณเกียร์4เกียร์3นั่นแหละ เกียร์5นี่คือไม่ไหวอะประมาณเกียร์3กำลังดี เกียร์3เกียร์4นั่นแหละ ถ้ามันช้าก็เพิ่มเป็นเกียร์4ประมาณเกียร์3โอเค สนุกดีนะ ใช้ได้อยู่ ลื่นลื่นหมุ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 น เกือบละ เกือบหมุนละ คะแนนเป็นแสนนะบอกเลย อันนี้เล่นเพื่อความสวยงามนะ คือ ภาค Heat เนี่ย ผมว่ามันก็ทำ ฟิสิกส์ mod drift ไม่ใช่ mod ดิ ฟิสิกส์ drift ธรรมดาก็โอเคอยู่แล้วนะ แต่อันนี้ผมมาเล่นเพื่อความสวยงามเฉยๆ เพราะว่า mod พวกนี้เนี่ยมันเน้นเอาสนุกเอาความเท่อะ สวยงามสวยงาม ผมชอบลื่นตรงนี้ ทำไมผมชอบลื่นจัง ทางนี้ทางนี้ทางนี้ แต่ว่าแต้มก็ได้เยอะอยู่นะครับเนี่ย จากเล่นเนี่ย จากที่ผมเล่นอยู่เนี่ย ถ้าฝึกอีกนิดนี่คือดิฟคล่องเลย สบายตัว 66,000 เมื่อกี้ได้ต้อง100,000อันนี้ผมเพิ่มกล้อง Action Cam มาด้วยนะ มันก็จะดู ห่างนิดนึง เป็นมุมเท่ๆ แล้วก็ mod นี้นะครับผม มันไม่ใช่สามารถว่าจะ เล่นได้ทุกคันนะ เขากำหนดมาแล้ว มันจะมีประมาณ 6 คันมั้ง ถ้าจำไม่ผิด จะมีคันนี้นะครับ Nissan S15 แล้วก็ Subaru BRZ อันนั้นเล่นได้ แล้วก็ BMW นะฮะ E92 E46 แล้วก็อะไรอีก จำไม่ได้แล้ว แต่รู้ว่าน้อยมากๆเลย อ๋อ แล้วก็มี Nissan 350Z อันนั้นคือเล่นได้นะครับ สำหรับ mod นี้ ส่วนคันอื่นเนี่ยผมลองเล่นแล้ว มันไม่ดิฟตามนี้เลย มันจะตรงอย่างเดียวเลย ก็ให้เล่นตามที่เขาบอกแล้วกัน ถ้าอยากจะเล่น สวยสวยสวย ท้องฟ้าก็สีออกชมพูชมพู สวยดี มา เรามาลองตั้งใจดิฟกันดู ด้วยความที่มุมกล้องผมเป็นแบบนี้นะ มันทำให้ดูสวยมากเลย เท่ อันนี้ผมใช้คีย์บอร์ดนะ ก็ถ้าใช้จอยจะเล่นง่ายกว่านี้ หลบหลบหลบ มาแล้ว มาแล้ว ดิฟพลาดไปหน่อย รถหมุน รถหมุน รถหมุนครับ โอ้โห แย่เลย สวยสวยสวย โอ้โห คะแนนพุ่งพรวด เป็นแสน เดี๋ยวลองไปแข่ง drift สักรอบหนึ่งละกันนะครับ เอาตรงไหนดี ตรงนี้ดีกว่า ตรงเนี้ยสวย ไอ้ตรงคอนเทนเนอร์ฮะ ไปไปไป เนี่ยเดี๋ยวลองเกียร์หนึ่งนะ เนี่ยเกียร์หนึ่งมัน drift ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวลองเกียร์สองดู เกียร์สองก็ได้อยู่นะ แต่เอาไว้สำหรับทางสั้นๆ พอเกียร์สามเนี่ยมันสามารถควบคุมแบบว่าทางสั้นกับทางไกลได้ แต่ถ้าเกียร์สี่นี่คือสำหรับทางไกลมากๆ แบบว่าโค้งยาวๆอะไรอย่างเงี้ย พอเกียร์ห้านี่ สำหรับที่ แบบว่า ไม่ได้ละ โอเค ประมาณเกียร์สี่ครับ ได้อยู่ เกียร์สี่นี่ของดีเลย เป็นไงล่ะ มา ลองแข่งสักรอบหนึ่ง ดูดิว่าผมจะทำได้กี่คะแนน ต้องปรับไปเกียร์3ก่อน เพราะว่าทางมันแคบ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยโดนเลย จะหมุนอย่างเดียวเลย โอ้ย เอาใหม่ <laughs> เล่นยาก เล่นยากอยู่นะ ถ้าคุมไม่เป็นก็ยาก เอาใหม่ครับ เอาใหม่ ได้แล้ว ได้แล้ว จะหมุนอย่างเดียวเลย เฮ้ย เกือบแล้ว เกือบโดน ต้องใช้การโยนตัวรถ ผมไม่ได้ใช้เบรกมือเลยนะเนี่ย ผมใช้วิธีการแบบว่าโยนตัวรถให้มันไปทางซ้ายและทางขวาเท่านั้นเอง นี่โยนโยน เล่นง่ายอยู่นะ เฮ้ย โยนเกินไปครับ พอโยนเยอะไปมันก็ไม่ค่อยดีต่อตัวรถ มันจะปลิ้น โอ้ยจะได้500,000ไหมเนี่ย ผมว่ามีสิทธิ์ได้ มีสิทธิ์เกินด้วย เกิน500,000ถ้าได้ล้านหนึ่งนี่มันจะเป็นอะไรที่สวยงามมาก แต่คงไม่ได้หรอก มันยากไป มันยากเกิน เฮ้ย โอ้พลาดละ อดได้คูณ4จบแล้วผม ยากอยู่ บางทีมันก็ยาก บางทีมันก็ง่าย อ๋อ เฮ้ย หมุนหมุนหมุน เกือบแล้ว เกือบแล้ว เกือบหมุน เกือบหมุน โอ้ 600,000ว่ะ อยากได้สักล้านหนึ่ง 690,000 700,000 700,000เท่าไหร่เนี่ย 630,000สุดยอด เป็น mod ที่สนุกมาก นี่คือทั้งหมดของ mod drift นะครับผม สวยไหม มันเท่นะ เวลาแบบ มุมกล้อง ถ้าเป็นมุมกล้องใส่มุมกล้อง mod drift ไปด้วยเนี่ย มันจะได้แบบนี้เลย มันจะสวยมาก อ๋อ โอเค เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ mod ไว้ใต้คลิปละกันนะครับผม ก็ถ้าใครอยากเล่นก็ไปดาวน์โหลดกันได้เลยนะ ส่วนมาก drift เนี่ยมันก็เน้นเอาแบบสนุกสนุกนะ เน้นเก็บคะแนนนะ ก็ถ้าใครชื่นชอบคลิปวิดีโอแบบนี้ก็อยากให้กดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ โอเค ถ้ามี mod อะไรใหม่ๆสนุกๆเดี๋ยวผมมาแนะนำอีกก็อย่าลืมรับชมกันด้วยนะครับผม โอเค งั้นก็คลิปนี้จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอตัวถัดไปครับผม สวัสดีครับ